พามาชมบรรยากาศนะ การตกปลาช่อนร่องสวนนะครับผม ก็สรุปจบที่แปดแต้มนะครับผม
แต้มที่เก้าครับ
กัดครับ ทิ้งจมแล้วกัดเลยนะ กัดครับ มาตามมาตึบเรียบร้อย นั่นไง นั่นไง ย้ำๆหน่อยครับมันลกนะมันหาจังหวะกัดยากครับ นี่ไง กัดครับ เว้นช่วงห่างแล้วก็ นี่ไง มีฟองขึ้นนะ นั่นไง กัดครับ อือหือหนักแน่นเร้าใจครับตัวนี้ หนักแน่นเร้าใจครับตัวนี้ อือหืออุ้ยพี่ทำไมแรงจังอะ โอ้ยดันตามมาดูครับกัด กัด
มันเดินขึ้นบกหรือเปล่าครับ
อือหือ นี่ครับ ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนานักปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะ ก็เจอกันในหนึ่งทริปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมวันนี้มาออกบ่ายนะ ตอนนี้บ่ายแก่ๆบ่ายสามแล้วนะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะการตกปลาช่อนร่องสวนนะครับผมก็เป็นสวน อะไรไม่รู้ว่ามะนาวมะละกอนะ ก็ได้รับอนุญาตแล้วนะครับผมนมอสบอกว่างั้น ใช่ไหม
Okay.
ก็ ทำการขออนุญาตเรียบร้อยนะครับผมเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะเราขออนุญาตก่อนนะครับ โอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันวันนี้นมอสพามาลุยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นชุดสปินอยู่เหมือนเดิมนะ ก็เป็นคันแปดสิบหกนะครับผม ความยาวหกจุดแปดสาย พี อี หนึ่งจุดห้า รอก ก็เป็น สองพันห้าร้อย รอบหกนะครับ เดี๋ยวก็เป็นปลายาง Bigass ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะ
Okay.
นี่ครับสภาพใหม่ก็จะเป็นร่องซอยไปแบบเนี้ย ลองดูนี้ก่อนเลย มีคอกด้วยนะมัด เล่นเป็นเกมผิวน้ำนะ ก็จริงๆหมายนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่วันนั้นมา ไม่ดีนะครับเป็นจังหวะวันฝนตกนะแต่น้ำมอสแกก็มาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะโล่งแบบนี้ ถ้าไม่งั้นก็ชุดเท็กซัสมาแล้วเนี่ย โอ้ยตัวนี้จิบต่อหน้าเลยครับช่อน กัดครับ ทิ้งจมแล้วกัดเลยนะ โอ้ยหลุด โอ้โหคุดดินไปเลยครับหลุด หลุดไปแล้วหนึ่ง ฝั่งทางนี้น้ำมอสไม่ค่อยได้มาเดินเท่าไหร่หรอกมั้ง ฝั่งทางนี้ไม่ค่อยได้มาเดินเท่าไหร่หรอกมั้ง เดินเดินรอบสวนหมดละ พอไม่ไม่กัดแล้วก็หลอกเข้ามา
ปลาไปเริ่มเซาๆแล้วผมก็เลยเรียกมาเนี่ย
นะ <laughs> น้ำมอสแล้ว เอาเลยไหมครับ เอาเลยไหมครับสวบโอ้โหอยู่เอาหลุดไปแล้ว <laughs> โดนกันไปคนละทีสองทีแล้วนะ แต่ไม่มีใครได้ตัวเลย มันเก่งจริงๆ อุ้ย ไล่เลย ไล่หรือปลาอะไรตื่นกันไม่รู้นะ ไม้นี้แหละโดนแน่ กัดครับ โอ้อยู่สิครับอยู่เลย หลอดแห้วแล้วครับ ปลาก็ตัวไม่ใหญ่นะ ที่กัดกัดอยู่ก็น่าจะไซส์นี้นะครับ เอาปากออกตานะเก็บหมดนะน้ำมอส โอเครอดแห้วครับผมบิ๊กแอดโรยทะเลนน้ำมอสกัดมังแล้วนะครับ อยู่ไหม มาตามมาตึบเรียบมาตามมา เออ มาตามมาตึบเรียบร้อยเอ้าเอ้า <laughs> ไซส์พอๆกันนี่เนี่ย
ฮะ
เออ
ชอบอยู่นู่นไม่หรอก
นะ
กำลังรีบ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 อยู่เนี่ย
หยอดแล้วไง
ยังไม่หยอดเลยหยอดไม่ถึง แต่ทางนู้นน้ำลงเลย เดี๋ยวจับฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราก็เดินอ้อมไปเลยเนาะขนาดนั้น
อืม
เพราะเขาตัดยาหมดแล้ว ผมว่าผมน่าจะเดินรอบสวนบ่อยกว่าเจ้าของสวนนะ
<laughs> จะตีหัวจิกหรือว่ากลัวตีไม่ตรงร่อง ตีสปินแม่นซะด้วย <laughs> นั่นไง นั่นไงโอ้โห เอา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  ลงน้ำไปแล้ว
แม่เนี่ย
แม่มัน ตัวใหญ่เราก็ดุว่ะ โอ้เนี่ยช่องแคบๆเนี้ยชอบเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหลัง อ่ะลุยครับ ช่องแคบกับช่องคลอดที่เหมือนกัน
ช่างคลอดดีกว่า ครับ โอ้โหกัดไม่โดน ใหญ่ด้วยนะตีตามหลังน้ำมอสนะครับ ตัวนี้มีไซส์ว่ะ ช่องรกๆเงี้ย น่าโดนครับ กัด โอ้โหหลุด เนี่ยนะน้ำมอสแกเริ่มเดินเดินตีรีบไปโอ้โหกระหางขาดครับ รีบเดินนำไปก่อนนะ คือตีเล้าปลามาให้แล้วมันเดินตีตามหลังมีตรงนี้จะแก้เกมเป็นกบยางนะ จะได้ไม่ต้องส่งนานครับเพราะมันรกมากเลยนะ อันนี้น้ำมอสบอกเก็บหมดนะ หาย นี่กัดไม่โดนอยู่ตรงนี้หาย อยู่ หลุดเหมือนกัน กัดไม่โดนครับ ต้องย้ำๆหน่อยครับมันรกนะมันหาจังหวะกัดยากครับ นี่ไง อยู่ครับตัวนี้ นี่นะใช้กับยางเพราะปลายยางส่งไม่ได้ครับ ส่งมันคายเลยนะ อ้าว สุดยอดครับ เนี่ยนะปลาจะเป็นปลาไซส์นี้ครับ โอเคแต้มที่สองตัวนี้เป็นกบยางนะ
Okay.
ลืมถุงปลาไว้นู่นเลยทีนี้ต้องเดินย้อนกลับไปนะ ก็เราเรามาเดินตีไล่ตามหลังน้ำมอสไปนะครับ มีตัวกัดนะเพราะน้ำมอสแกไปเร็วนะครับ ดูเริ่มต้องย้ำๆหน่อยก็มีตัวออกมากัดครับ กัดครับ
Wow.
โอ้โหหลุดส่งน้อยไปนะ เอ้า ไม่ได้หลุดมันเอากิ๊บไปมันเอาเหยื่อไปเลยครับ เหยื่อติดปากไปเลย โอ้โหกิ๊บเหยียด ลืมล็อกแน่เลยครับ โอ้โหเสียดายมาดูกันใหม่ครับ โอ้ตัวเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนเหยื่อน่าจะลืมล็อกกิ๊บเลยนะ ตีเรามีกัดอีกนะ มดเพิ่งตีไปนะผมผมเดินตามหลังนะ เว้นช่วงห่างแล้วก็ นี่ไง โอ้ยอยู่ครับ ส่งนานๆหน่อยนะตัวไม่ใหญ่ เรียบร้อยครับ โอ้โหพลาดเยอะครับวันนี้ แต่ยังพอได้ตัวนะ ปลาจะเป็นปลาไซส์นี้หมดเลยนะครับผม โอเคแต้มสามบิ๊กแอด สุดยอดครับแดดร่มลมตกนะปลาเริ่มออกล่าเหยื่อแล้วนะครับ มาถึงช่วงแรกนั้นแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ กัดดุกัดกระชากนะครับปลา ส่งไม่ทันก็หลายตัวนะ ตัวจะกัดนี่ใกล้ๆมันก็กัดนะ มีฟองมีฟอง มีฟองขึ้นนะ นั่นไง มีฟองขึ้นครับ ย้ำๆครับผม มาแบบนี้นะ มีฟองขึ้นชายป่านะครับเห็นมันมุดนะ โอเคแต้มที่สี่นะครับผมสุดยอดเลย มองย้อนหลังกลับไปเห็นมีขยับมั่งนะ ตีย้อนหลังดูหน่อย นี่ไงช่อน ใกล้นี่เลย กัดครับ ตามมาดูดเอาเฉยๆเลย ดูดเอาเฉยๆเลยครับ โอ้โห ดูดเนียนๆเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับผม ไปต่อครับ มีลีลาครับย้ำหน่อยนะหมายโล่งๆ มันน่าจะมีอีกครับ เริ่มจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเริ่มมีช่อนจิบให้เห็นแล้วนะ ทีแรกนี่มีแต่ปลาอื่นครับ หนักแน่นเร้าใจครับตัวนี้ หนักแน่นเร้าใจครับตัวนี้ อือหืออุ้ยพี่ทำไมแรงจังอะ อุ้ยจะคุดจะคุดครับ เบ็ดอ่อนไปบ่เฮ้ยยังไม่ใหญ่เลยอะ โอ้โห โอ้โห ไซยักษ์มีครับ โอ้โห ไซหมูเลยครับตัวนี้ โชคดีที่ไม่หนีไปไหนซะก่อนครับ โอ้โห ดูครับดูกำปั้นผมนะผมเป็นคนมือใหญ่นะ ไซส์หมูเลยครับ สุดยอด Bigass เหมือนเดิมครับผม สามจุดห้า นิ้วนะ หมูเลยตัวนี้ช่อนหมูเลยครับ ไม่เจอนานแล้วครับอย่างนี้ หัวลิ้มเลย โอเคครับผมแต้มที่หกสุดยอด Bigass รัวไทยแลนด์ ถ่ายรูปครับ หมายแบบนี้ต้องพยายามตีให้ขึ้นฝั่งเข้าไว้นะครับ ค่อยๆลากมันมานะ ตีไปตกตุ้มนี่ บางทีตื่นไปเลยนะ มันมีขยับนะครับ มันมีขยับนะ ใช่ไหม โอ้ยดันตามมาดูครับ กัดแล้ว อยู่ไหม คายครับผม ใหญ่ด้วย โอ้โห ยิ่งตียิ่งกัดครับ ใหญ่ด้วย ไม่น่าส่งนานเลยเมื่อกี้ เพราะมันกัดแล้ว พอดึงลงไปแล้วมันกระชากครับมันกระตุกนิดนึงนะ เลยคายเลย ตามออกมาจากในช่องแคบนะ ตามมาอีกตัวครับ ตามมาอีกตัวนะ โอ้โหอย่าลงน้ำซะ เนี่ยครับยังดันอยู่นะยังดันอยู่ ตัวเดิมมันวิ่งย้อนกลับไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูจะระแวงครับตัวนี้ กัดครับ กัดไม่เรียกว่าโดนสิครับ โดนอีกแล้ว สุดยอดครับผม ยิ่งขยี้ยิ่งกัด แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ หกหรือเจ็ดแล้วไม่รู้นะครับ โอเคสุดยอด มอส เค บี ถึงต้องกระเดินกลับมาครับผม
ครับเข้าป่าไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วเอ๊ะ
เอาเถอะ
มาเดินขึ้นบกหรือเปล่าครับ
อยู่
Okay.
อยู่กับหญ้าไปเลยครับ
เอา
หลุดไปแล้วพี่ เดินขึ้นฝั่งไปเลยครับ
นั่นไงมีขยับในป่าแล้วครับเนี่ยมีจิตตรงนี้ตัว อือหือ เอาสิไม่ซ้ำไม่ซ้ำ กัดไม่โดนแล้วตามนะไม่ยอมซ้ำนะครับ ไม่เอาอีกเลยทีนี้ มีขยับอยู่ตรงนี้ตัวครับ นี่ไงโอ้โหดันครับ ไม่ทันครับเมื่อกี้ขึ้นหญ้าพอดี เอาไม่ทันนะ อ่ะทีอย่างนี้ไม่เอาล่ะ เมื่อกี้จะเอา รู้มากเหรอ นี่ครับ มันต้องอย่างนั้นครับ มันต้องอย่างนั้น จบ อีกหนึ่งแต้มครับ เหยื่อกระเด็นเลย ย้ำไปย้ำมาครับ โอเคสุดยอดบิ๊กแอด ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องจบทริปแล้วนะผมมืดแล้วนะ ก็สรุปจบที่แปดแต้มนะครับผมก็คงจะเทให้ดูตรงนี้ไม่ได้นะเพราะใกล้มืดแล้วเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันแล้วกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้ามีโอกาสคงได้มาอีกนะช่อนร่องสวน
Okay. แต้มที่เก้าครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณน้ำมอสแล้วครับที่พามาตัวร่องสวนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสวนที่ให้ เข้ามาตกนะก็ได้สนุกกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ